สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ไก่เก้าฟ้าขอนำเสนอตอนที่มีชื่อว่า มันจบแล้ว ครับนายครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่านวินนะครับท่านวิน หมาก เซียนหมากเหนือเทวะนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด คะแนนนะเป็นหมากสีขาวนะครับ เป็นหมากเปิดหมากด้วยม้าเทียมเรียงพลนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยังซ่อนรูปนิดๆตอนนี้ไม่ซ่อนแล้วครับก็ ถ้ายกอีกทีนึงก็รู้กันเลยนะครับ ว่าเป็นม้าซ้ายหรือเม็ดซ้ายครับอ่ะยกเม็ดขึ้นไปครับนะครับเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ก็เสริมเม็ดขึ้นมาแล้วก็ดันตัวขึ้นไปครับต่างคนต่างขึ้นครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโอเพนนิ่งเปิดหมากกันขึ้นไป คู่ต่อสู้เปิดหมากครบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเรือเชื่อมถึงกันนะครับแต่ไก่เก้าฟ้ายังไม่เชื่อมนะครับ ก็เป็นสไตล์ของไก่เก้าฟ้าครับ ถ้าคู่ต่อสู้บุกมาหนักๆก็เจ็บเหมือนกันครับคู่ต่อสู้เปิดเบี้ยคู่กลางนะครับไก่เก้าฟ้าก็เปิดเบี้ยระเบิดขึ้นไปเหมือนกันตรงหน้าขุนของสีขาว คู่ต่อสู้เอาเรือมาเสริมอีกหนึ่งลำครับเราก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีกทางด้านปีกขวาคู่ต่อสู้ก็มาทางด้านปีกซ้ายอ่ะเราต่อยขวาก็ต่อยซ้ายครับอ่ะยับ ยับขวาไปอีกครับ คู่ต่อสู้ดันขึ้นมาแล้วก็ดันสูงฝังสูงเข้าไปเลยครับ นะครับในตำแหน่งของเบี้ย สูงมรณะ ข้อควายสี่นะครับฝังสูงไปเรียบร้อยนะครับคู่ต่อสู้ไหลเม็ดขึ้นมาจะทิ่มใส่เม็ดเราก็กินฉีกออกไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้กินกลับมาก็ต่อยต่อยเม็ดครับต่อยเม็ดเม็ดเอากับเราไหมอ่าเอาเบี้ยมากินเรียบร้อยนะครับ เราก็เบี้ยกินขึ้นไป ถ้าให้เม็ดของสีขาวมีปัญหาต้องจระเรหนีกลับไปแล้วนะครับเราก็เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัว คู่ต่อสู้โยกม้ามาในตำแหน่ง ถอชิงสามนะครับ มังกรสลับขวานะครับแหมบางท่านก็เรียกม้าเทียมสลับขวานะครับจุดมุ่งหมายก็จะทิ่มเบี้ยครับทิ่มเบี้ยใส่โคนเราหรือเปล่า หนึ่งปากสองปากปากยังไม่ถึงครับทิ่มไม่ได้นะครับ ทิ่มไม่ได้นะครับก็ ทิ่มมาเรากินเลยนะกินฟรีครับขยับขุนอ้อร้อนหน่อยครับนะครับ นี่อ้อร้อตากดด้วยครับ ที่ถูกต้องนะครับถ้าเราต้องการที่จะบุกจริงๆก็ต้องเก็บขุนให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ คิดว่าตรงนี้ปลอดภัยก็เก็บก็ตรงนี้เลย คู่ต่อสู้เอาเรือมากดนะฮะตั้งใจจะขึ้นไปอยู่แล้วครับ โคนตัวนี้ของไก่ก้าวฟ้าก็เหมือนจะเป็นโคนแนวป้องกันนะครับ โคนทางด้านปีกซ้ายเนี่ย จะไม่ได้ใช้งานเพราะว่าขึ้นไปเฝ้า เบี้ยไว้นะครับ ปลดพันธนาการนิดนึงครับ ต่อเรือคู่ต่อสู้ก็ซ้อนเรือ กินเข้าไปเลยครับ นะครับ เหลือลำคนละลำพอนะครับ เอาเรืออีกลำนึงไปผูก จริงๆแล้วถ้าเป็นทรงนี้นะครับถ้าไก่เก้าฟ้าเก็บขุนไว้ทางด้านปีกซ้ายนะครับ เก็บขุนไปทางด้านปีกซ้ายนะครับจะดีมากนะครับ นะครับ ขุนเป้าโคนไว้นะครับ เรือเราก็ใช้งานได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ก็ทิ่มเบี้ยขึ้นไปสกัด การไหลของ เม็ดนะครับแล้วก็ แล้วก็ล่อให้คู่ต่อสู้นะครับทิ่มใส่โคนเราจะกินสองหนึ่งแต่คู่ต่อสู้ไม่เอา อืม ไม่เอาดันเบี้ยขึ้นไปเลยไหม อ่ะยัดเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับ ดูหมากทรงหมากยังเท่าๆกันอยู่นะครับไก่ก้าฟ้าได้เปรียบตรงที่ ได้เบี้ยสูงนะครับฝังสูงสองตัวนะครับ แต่ก็ เป็นรองตรงที่ว่าโคนเราไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับ เป็นโคนแนวป้องกันนะครับ ขยับเรือมาครับ คู่ต่อสู้จะเห็นได้ว่านะครับคู่หมากสีขาวเนี่ยทั้งโคนสองตัวนะครับม้าสองตัวก็พร้อมที่จะใช้งานนะครับ โคนก็พร้อมไหลนะครับแต่โคนไก่ก้าฟ้าไหลไม่ได้ครับโคนทางด้านปีกซ้ายครับ นะครับก็ได้ดีกันคนละแบบนะครับคู่ต่อสู้ก็โยนเม็ดขึ้นมาอีกและเราก็ปักเข้าไปยังไม่อยากกินครับเม็ดอ้าว คู่ต่อสู้กินสวนขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นการเรียกตัวนะครับ แล้วก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับ เรียกตัวแบบนี้ก็ต้องไปกันครับ หมุนมากลับมาผูกเม็ด ไหลเม็ดไปแล้วก็ไหลโคนขึ้นไปอีกครับนะครับ เดี๋ยวเราจะไหลม้าไปอีกหนึ่งตัวครับนะครับ คู่ต่อสู้จะว่าไงถอยม้ากลับไปตั้งหลักตั้งรับ อืม ไหลม้าขึ้นไปครับ ม้าไปยืนแท่นเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้พยายามจะ แลกออกนะครับ แลกออกตำแหน่งนี้ เสริมม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ เอาเรือมากด จังหวะนี้เรือผูกครับอืมถ้าเราผูกแนวนอน จะดีกว่าไหมนะครับไม่ไม่ทันแล้วครับครับผูกไปแล้วนะครับก็กินเบี้ยฟรีไปก่อนหนึ่งตัวครับอ้าว คู่ต่อสู้ยังไงเนี่ยเอาคนอีกหนึ่งตัวครับ อยู่ดีๆก็หลุดง่ายๆนะครับ ไก่เก้าฟ้าถึงกับชะงักเลยนะครับ ได้กินโคนฟรีหนึ่งตัว แต่แนวแนวรับของคู่ต่อสู้ก็ยังดีอยู่ครับ ถ้าเรา โยนม้าไปเลยไม่ดีครับนะครับ กลับดีกว่านะครับ กลับมาโจมตีเม็ดไว้ก่อนครับ จับไว้ก่อนนะครับ พ่อสอนไว้นะครับ กลับมาก็ยัง อืมคู่ต่อสู้กินมาเลยครับ โบโหแล้วนะครับ เริ่มหุนหวยนะครับ ฉุนเฉียวนะครับ กินมากินกลับไม่โกงครับ ยกม้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ หลบขุนก่อนครับ จับม้าก็หลบโคนครับ หลบโคนไปทางด้านปีกขวาแล้วก็ผูกม้าในตัวนะครับ ไหลโคนขึ้นไปครับ ไหลโคนขึ้นไป ผูกเบี้ยไว้ในตัวครับ ผูกไว้ก่อน ผูกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับ คู่ต่อสู้ลากเรือมาแบบนี้ หงาย เขากินสอง หงายเขากินสอง ม้ามาไล่เรือ เขากด โคไล่ม้าม้าหนี เอาเรือกด ขุนหลบ เอาครับ นะครับ ดูว่าอ้าว คู่ต่อสู้ยังไม่กินครับ ไม่กินก็มา ครับ ถอยม้ากลับมาแล้วต้องการจะถอยม้ามาไล่เรืออยู่แล้วนะครับ ถอยกลับมาเป็นแนวป้องกันขุนก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะบุกนะครับ นะครับ คู่ต่อสู้จะกินสองนะครับ แต่เมื่อกี้จะกินสองกินกินคนสองตัวนะครับพอเราให้สองสองเม็ดอ่าเบี้ยกับโคนนะครับ ต้องกินแบบนี้ครับนะครับอย่ามากินโคนสองตัวไม่ได้นะครับ มากินครับ ไหลโคนขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเอาเรือไปกดนะครับ มันก็จบแล้วครับนายนะครับเรามาดูกันครับ มันจะจบแบบไหนนะครับ คู่ต่อสู้ยังไม่สนใจครับ ไหลหนีม้าไปก่อนครับห่วงม้านะครับ จังหวะนี้ต้องหลบขุนเท่านั้นนะครับ ไม่หลบครับไม่หลบก็ยัดโคนขึ้นไปอีกนะครับ นะครับ แต้มนี้ลุกไปครับ โคนกินขึ้นมาไม่ได้นะครับ เราก็ใช้เรือกินม้ากิน เรือกินลุกก็จนนะครับอ่ะ มาดูคู่ต่อสู้จะแก้กันยังไงนะครับ ถอยม้ามายังไม่จนนะครับ ยังไม่จนก็กินมาเอาม้ากินลุกเข้าไปนะครับ จะหนีไปทางไหนก็โดนเรือนะครับ ลอดคอนะครับ จนสวยงามนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านและคู่ต่อสู้นะครับ ท่านวินด้วยนะครับ นะครับ ที่ให้การร่วมสนุกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไก่ก้าวฟ้าทางช่อง YouTube นะครับ หรือว่าทาง TikTok ก็ดีนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันครับนะครับ ถ้าต้องการสนับสนุนนะครับ ทาง YouTube ก็กด Super Thanks นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า สวัสดีครับ